เตาผิง ก็จะ ช่างก็เลยบอกว่าได้สิจะจะได้มีบ้านสวยๆเป็นของตัวเอง
เอาอะไรครับ อะไรครับ
แล้ว ช่างมาช่างอิฐตอบ
จะล้มลูกจะล้ม
เอาอ่านต่อสิลูกอ่านต่อ
อะไรอ่ะ ไม่ถ่าย มันทำงานแบบไม่หยุดเลย พอไปทำทำเสร็จมันก็เป็นเวลาค่ำคืนแล้วลูกหมูพอใจกับบ้านตัวเองมาก มีหน้าต่าง
เฮ
ประตู
นอน นี่นอน
หลังคา แม้แต่เตาผิง
หมอนอะไรอะไรลูก
หมาป่า ก็รู้ออกมาแล้ว
หมอน
เพราะว่ามันมันได้ได้ได้รู้ข่าวว่า
หมอน อะไรลูก
ลูกหมูสามตัวได้ย้ายออกจากบ้านพ่อแม่แล้ว
เหรอ อะ อะไร เอ๊ะ
มันเลย ไปเป่าบ้านตัวที่หนึ่ง แล้วตัวที่หนึ่งก็วิ่งมาที่บ้าน
เจอกันแล้ว
พี่ชาย
เจอกันแล้วเนี่ย
แล้วมันก็
หนูเอามือใส่เดี๋ยวเอามือใส่เอามือใส่
แล้วก็ซ่อนตัวแบบกลัวกลัว แล้วหมาป่าก็มาเป่า
เจอกันแล้วไม่เอา
แล้วบ้านของพี่ชาย
ไม่ชอบ ไม่ชอบ
สุดแข็งแรง มันมันก็แข็งแรงและหมาป่าก็เป่า เป่าแค่เท่าไหนก็ไม่พัง มันคิดว่าถ้ามันปีนเลยปล่องไฟแล้วมันจะกินลูกหมูได้ พอลงไป หางมันก็ไม่ และก็ไม่วิ่ง หนีมากับลูกหมูอีกเลย ลูกหมู
ชอบอ่าน
อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ก็ดี
จบแล้ว
ไปติด หมูที่พายติด
อะไรลูก
หมู
อะไรอะไรคะไหนิ่
ว ง
ลูกหมูสามตัวอ่าลูกหมูสามตัว
ฮาชิเล่าอยู่ฮาชิเล่าเลยครับเล่าเลย อ่านอ่าน
หม
หมูสามตัว
ู
ไหนหมู
ปลาปลา
หมู
ปลาปลาก๊อกก๊อกอะตุมปลาปลาตาบูบูบู บู
โบโบคือเป่าใช่ไหม เป่าบ้านของลูกหมูพังไหม
ตื่นมาเลย ได้เวลาไปโรงเรียนกันแล้ว
อีกที
ค่ะคุณแม่
หนึ่ง เอ
ลูกตื่นแล้วค่ะคุณแม่
ง หมู เท
อ่าน
บาลีอีก
อ่านเป็นคำเป็นตัวแล้วเหรอ
เดี๋ยวแม่จะ ลูกเดี๋ยวแม่จะจัดที่นอนให้นะ
ว่า มา มา
อ่านได้แล้วเหรอ
ตื่นสักที นอนตั้งดึก
ปา
ดึก
ปา
ตื่นเช้า
อาปา
ค่ะ
อาปา อาปา
ลูก ตื่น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 สายแล้ว
หมาป่าเหรอไหนหมาป่ามีเหรอหรือเปล่า
ค่ะ
ฮะ
มา
ตื่นแล้ว
มา
ค่ะ
ให้หมู
แล้วใช่ไหม
ไป
งั้นน่ะ
มาติดเวียน
ลูกไปแต่งตัวไป
หาไทยจบ
จบ
ได้ค่ะคุณแม่
ตบมือให้ตัวเองหน่อย
เดี๋ยว ของลูกก่อนนะ
หมู
จบอ๋
นั่งพักก่อนนะ
โอ
อ
ด
อ่าน
ี
นั่งพัก
อ่านได้เยอะจบ
ค่ะไม่ อะไม่
อ่านใหม่อ่านใหม่
อ่าน
ดี
แล้วเรามี
กะเอก
นะที่ว่า
หมู
ลูกลงจาก
โก
น่ารักมาก
อี อีเอตัก
นอนพักผ่อนกันนะ
จบอีกแล้ว
จบไปแล้ว
ทำไมจบไวจังเลย
หมู